รสดี รสดี ไม่ใช่รส น้ำปลาน้ำ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนแม่ก้อยขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่บ้านสวนยามเช้าค่ะน่าจะสักหกโมงเจ็ดโมงเช้านะคะ นี่ว้าว อรุณสวัสดิ์หรือยังคะอรุณสวัสดิ์คุณแม่หรือยัง อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่นี่ที่ไหน ที่นาค่ะ สวยมากบรรยากาศดีดี ตื่นมานานหรือยัง ตื่นมานานแล้วค่ะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมานอนบ้านสวนนะคะมา นอนอู้มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะเพื่อนๆว้าว บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ว้าว สวยจังเลย
หนูนั่งดูอะไรลูก
น้องขีนั่งดูอะไร
ปลาเหรอ
<laughs> นั่งดูอะไร <laughs> ว้าว บรรยากาศดีๆยามเช้าค่ะตื่นมาแต่เช้ามาดูน้ำหมอกน้ำค้างยามเช้าด้วยค่ะแสงพระอาทิตย์ยามเช้านะ ลืม อาการไข้เจ็บป่วยหายไปเลยเพื่อนๆมีแต่ความสดใส ดูซะก่อน มาดู น้ำค้างยอดหญ้ากันเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่มาดูน้ำค้างยอดหญ้า แสงสว่างสดใสตอนเช้าค่ะทุกคน น้องเกียว <laughs> โอ้ โน่นมากุ้งอยู่โน่นทุกคน <laughs> ตื่นมาตอนเช้าค่ะสดใสเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆมารับพลังแสงอาทิตย์ยามเช้านะพระอาทิตย์ทำให้เราแข็งแรงนะทุกคนนะ พระอาทิตย์ทำให้เราแข็งแรงตื่นมาก็ มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคนนี่ <laughs> ว้าว สดใสมากสดใสมาก นี่ ป่าเยอะมากทุกคน นี่นะแม่ก้อยโชว์ผลงานบันไดไปทุกคน ว้าว บรรยากาศก็ดีมีสองจุดเลยบันไดเราอะ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะทำใหม่ค่ะทุกคน ถ้าอยู่อะ งานสวนอะเราก็จะก้าวหน้าดีทุกคน ว้าวสวยมากสวยมากสวยมาก อ่าดูดูพี่โกกีออกมาแล้วพี่โกกีดูเมื่อคืนเขาไปเช้ากัน เมื่อคืนมานอนนากัน โอ้ ว้าว <laughs> เนี่ยคะเพื่อนๆ เห็นไหม พระอาทิตย์ตอนเช้านี่สุดยอดเลย อย่าลืมนะที่แม่ก้อยบอกทุกคนใครตาฝ้าฟางตาเบลอๆนะให้มามองพระอาทิตย์นะคะตอนเช้ากระพริบกระพริบตานิดนึงดื่มน้ำสะอาดสักแก้วนะคะ หรือเพื่อนท่านไหนชอบดื่มชาสมุนไพรก็ตามสะดวกเนาะ นี่มากระพริบตา รับแสงพระอาทิตย์นะคะซึ่งมีแสงอุลตราไวโอเลตที่หลายสีมากๆเป็นการรักษาดวงตาของเรา ให้หายเบลอ มองเห็นอะไรไม่ชัดเนาะ เรามาดูกับธรรมชาติมารับ ความเป็นธรรมชาตินี่เพื่อนๆโอ้ สวยไหมสวยไหม เห็นไหม <laughs> วักทองวักทอง โอ้ สวยมากสวยมาก โอ้ สบายใจเลย ตื่นแต่เช้าเพื่อนๆ ด้านหลังก็มีนะด้านหลัง ด้านหลังแม่ก้อยก็ปลาเยอะมากทุกคนตอนเช้าสบายมากเนี่ยเนาะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านแม่ก้อยขาข้าวเป็นยังไงมั่งอ๋อ ดูเลยมาดูเลยทุกคน โอ้เป็นไงเป็นไง <laughs> บรรยากาศดีดีทุกคน โอ้ นี่ ว้าว สวยจังเลย ปลาก็มีนะทุกคนอยู่ด้านล่างปลานะได้ยินเสียงแม่ก้อยนะยังมุดหัวลงนะ <laughs> เสียงแม่ก้อยดังมากทุกคน <laughs> หัวเราะเข้าไว้นะทุกคนหัวเราะสดใส ตื่นเช้ามาก็มาออกกำลังกายมาวิ่งมาเดินมาแอโรบิกโยคะตามสะดวกเลยทุกคน นี่ ชีวิตเป็นของเราเลยทุกคน ชีวิตเป็นของเรานะออกแบบออกแบบกันเลยเพื่อนๆออกแบบให้อยู่กับธรรมชาติเลย มาให้ไว มาอยู่ให้ไวเลยทุกคน โอ้ สวยมากอ่าอยู่ใกล้ๆดูใกล้ๆ อ่า สวยไหมสวยไหม สวยมาก ว้าว อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ แม่ก้อยตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วทุกคน ว้าว สวยจัง มาบรรยากาศนะคะบ้านสวนนี่บ้านน้อยๆในสวนทุกคน โอ้ต้นไม้ สวนผักแม่ก้อยก็โตขึ้นเยอะเลยทุกคน มะม่วงมะม่วงเราตื่นเช้ามาค่ะเพื่อนๆค่ะไม่เห็นต้นไม้พืชผักไม่เห็น ต้นไม้พืชผักอ่ะออกดอกเนาะ ติดผลน่ะดีมากๆเลยเอ๊ะเอ๊ะใครชอบถั่วพูเอ่ย อร่อยนะกินกับน้ำพริก หรือกินสดๆนะอู้ดอกตึมเลยอ่ะทุกคนเห็นไหม โอ้ งามงามงาม โอ้ มะละกอ นี่มะละกอแม่ก็อยู่ตรงนู้นนู้นงามมากเลยมะละกอ แล้วก็ ว้าวมะม่วงมหาชนก ออกดอกแล้วนะทุกคน นี่อู้ดอกผลผล <laughs> นี่คือต้นไม้ที่ทนน้ำนะ ไม้ผลที่ทนน้ำมากๆทุกคน คือใครที่อยู่ทำเล ทำโคกหนองนาแล้วน้ำท่วมอ่ะ <laughs> มะม่วงมหาชนกคือหนึ่งสิ่งเลย นี่ สวยมากว้า มาดูมะละกอ <laughs> นี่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 ดูดูตามหลักต้องตัดทิ้งนะแต่ก็เสียดายอ่ะก็สวยสวยเนาะ นี่ไม่เจ้าพระคุณ เรียกเป็นมะละกอสาย มะละกอตัวผู้ค่ะเพื่อนๆมะละกอตัวเมียจะกลมๆเนาะ ต้องตัดทิ้งอ่ะตอนอ่ะเขาเรียกตอนอ่ะแล้วก็ให้น้องแทงต้นแทงตอใหม่นะคะ นี่มะขามเทศ ซาแล้วก็อวดเพื่อนๆก่อน ดูดูแต่สวยๆ อ่าแต่ตอนนี้นี่สับปะรดไม่ค่อยเลื้อยเต็มเลย โอ้ตอนเช้าไม่เห็นดอกนะคะตอน เย็นๆน่ะเห็นดอกอยู่ โอ้ โอ้ พริก ดอกตึมดอกดก โอ้ โอ้ดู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  อืมดูดูดูมีพ่อกุ้งมา <laughs> เด็ดอะไรคุณพ่อ
อืม
พริก
เอาพริกไป
โอ้
ผัดกะเพรา
พนาพนา
เอากะเพราแดงดีกว่า
เดี๋ยวพอแดงดีกว่า โอ้ กะเพราแดงค่ะทุกคน กะเพราแดงมีกะเพราแดงกับกะเพราเขียวหรือบางคน
กะเพราเขียวอยู่เห็นแต่พุ่ม
กะเพราเขียวอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู กะเพราเขียวอยู่ตรงนู้น อ่า กะเพราแดงอันนี้อันนี้แดงค่ะทุกคนอันนี้อันนี้คือแดง
อืม
เพื่อนๆจ๋าแดงจ้ะ ทำแบบอะไรคะ ผัดเนื้อ ผัดกะเพรา
เรา
ดีมากๆ
ไม่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องล้างก็ได้นะ มันเป็นธรรมชาติ
อ่า
จะได้สารอาหารครบ
นี่
เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ อะไร
ไม่ได้ใช้เคมีค่ะธรรมชาติกับเพื่อนๆ ดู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 
หอม
หอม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  หอมหลาย โอ้น้ำค้างเนี่ยเนี่ยตื่นมาเห็นเห็นน้ำค้าง อยู่บนยอดหญ้าอยู่บนใบตองนี่งามหลาย กล้วยหอมทอง
น้ำว้าเตี้ย
อืม นี่เอ๊ะเอ๊ะนิวดูดงดงอ้อยแม่ก้อย สวยนะสวยนะอ้อยแม่ก้อยเนี่ย คุณพ่อคะ อ่าพี่ไก่ตื่นแล้ว ตื่นแต่เช้าเลยพี่กอกี้
แม่ก้อยขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะจ๊ะจนจบคลิปวิดีโอค่ะบ้านน้อยๆในสวนนะคะโคกหนองนาที่แม่ก้อยออกแบบเองแล้วก็ทำเองนะคะเพื่อนๆค่ะขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะแล้วแม่ก้อยเข้าสวนใหม่ถ่ายคลิปให้ชมกันอีกนะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะ
ทำอะไรกันเด็กๆ